แฟนวอลเลย์บอลไทยมั่นใจแอดมิน Volleyball World เพจหลักของ เอฟ ไอ วี บี เป็นคนไทยแน่นอน หลังโพสต์ล่าสุดถึงสาวสาวทีมชาติไทย แฟนวอลเลย์มั่นใจแอดมิน Volleyball World เป็นคนไทยแน่นอน อย่างที่ทราบกันดีว่าวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยกลายเป็นขวัญใจไปทั่วโลก หลังจากพวกเธอโชว์ฟอร์มได้อย่างได้ใจแฟนๆวอลเลย์บอลทั่วโลกทำให้เพจ Volleyball World ซึ่งเป็นเพจหลักของ เอฟ ไอ วี บี หรือสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติมักจะนำเอาโมเมนต์ต่างๆ ของสาวไทยมาให้หายคิดถึงอยู่เสมอ ในช่วงที่ไทยไม่ได้ลงแข่งทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆ นั่นทำให้แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยแอบสงสัยว่าแอดมินเพจ Volleyball World เป็นคนไทยหรือไม่ เพราะลงคลิปและภาพของสาวไทยบ่อยเกิน จนโดนแฟนๆชาวไทยแซวบ่อยๆว่าเป็นคนไทยแน่นอนแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และเมื่อกลับมาแข่งขันกันอีกครั้งในวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม เอฟ ไอ วี บี วอลเลย์บอล เอ็น เอ ที ไอ โอ เอ็น เอส ลีก สองพันยี่สิบสาม หรือ วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสาม ทำให้ฟันธงเลยว่าใช่แน่ๆ เนื่องจากในวันนี้วันที่ สามสิบ พฤษภาคม หกสิบหก สาวไทยมีโปรแกรมลงสนามเกมแรกซึ่งจะพบกับทีมชาติอิตาลีแชมป์เก่า วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสอง ทางเพจ Volleyball World ที่คราวนี้ลงข้อความเป็นภาษาไทยไปเลยแบบไม่มีคำผิด ซึ่งทางเพจระบุว่าจับตาดูให้ดี เพราะแมตช์หยุดโลกในตำนานนี้หลายคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่ธรรมดา เมื่อทีมวอลเลย์บอลไทยพบกับอิตาลีทำไมแฟนๆลูกยางถึงห้ามพลาด เจอกันห้าครั้งทีมไทยชนะแค่ครั้งเดียว อิตาลีเป็นแชมป์เก่าอันดับที่สองของโลก เจอทีมหินแบบนี้มาช่วยกันเชียร์ทีมไทยกันด้วยนะ พร้อมหรือยัง มาร่วมเชียร์ทีมไทยปะทะทีมอิตาลีในศึก วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสาม นี้ ในวันอังคารที่วันที่ สามสิบ พฤษภาคม หกสิบหก เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาดูกันแบบถูกลิขสิทธิ์ที่ วี บี ที วี ที่เดียว ทั้งในเว็บไซต์และแอปพลิเคชันวอลเลย์บอลทีวีเต็มอิ่มทุกแมตช์อย่างแน่นอน ไม่ต้องไปถึงที่ก็เหมือนเชียร์ติดขอบสนามได้ง่ายๆ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน วี บี ที วี และสมัครสมาชิกเลย และที่น่ารักไปกว่านั้นคือรูปภาพหน้าปกไทม์ไลน์ของเพจก็ยังเป็นสาวๆทีมชาติไทยเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง แบบนี้ไม่เรียกว่าลูกรักจะเรียกว่าอะไรได้อีก อย่างไรก็ตามแฟนๆ สามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้ทางช่อง เจ็ด เอช ดี และ บักอาบู ดอท ทีวี ตามลิงก์ด้านล่าง มากกว่ามากกว่ามากกว่าช่องดูสดวอลเลย์บอลวันนี้น้อยกว่าน้อยกว่าน้อยกว่า ทีมชาติไทยพบทีมชาติอิตาลี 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 มากกว่ามากกว่ามากกว่า live score น้อยกว่าน้อยกว่าน้อยกว่า ทีมชาติไทยพบทีมชาติอิตาลี